ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องช่างอ๋าพาซ่อมนะครับวันนี้พามาดูเจ้า เอา Aconatic นะครับตัวนี้เป็น เอ เอ็น สี่สาม ดี เอฟ แปดศูนย์ศูนย์ เอส เอ็ม นะครับอาการเปิดไม่ติดไฟไม่เข้านะครับ ลูกค้าบอกว่าได้ยินเสียงดังเปรี้ยข้างในเครื่องนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะฝาดูข้างในว่าเป็นยังไงนะครับผม อ่านะครับ อ่าเมื่อนี่ผมมาเล่าให้ฟังนะครับผมนะครับอาจจะไม่เกี่ยวกับงานซ่อมนะ อ่าพอดีครับ ผมนั่งทำงานอยู่เนี่ยมีคนโทรมานะครับเข้ามาหานะครับ เรื่องทีวีนะครับทีแรกผมก็นึกว่า โทรมาถามว่า อ่าจะมาศึกปรึกษางานซ่อมหรือมา อ่ามาบอกอาการเสียว่าอาทีวีเป็น อะไรเสียมาอะไรเงี้ยครับจะอยากทราบราคาว่าซ่อมเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ อ่าเขาบอกว่าเขาเคยมาเอาทีวีมาซ่อมกับผม แล้วเขาอยู่แถวแถวที่ผมอยู่ในหมู่บ้านที่ผมอยู่นี่คือหมู่บ้านเฟื่องฟ้านะครับ เขาบอกว่าเขาอยู่แถวแถวหมู่บ้านเฟื่องฟ้านี่แหละแต่เขาอยู่เฟสไหนไม่รู้ผมไม่ผมไม่ได้จำนะครับ เขาบอกว่าพอดีเขาไปทำงานต่างจังหวัดนะครับ อ่าผู้อ่าท่านผู้ชมคงจะพอเดาๆทางได้นะว่าไอ้มุกนี้มันเหมือนกับนะสคริปต์ของอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อ่าเขาบอกว่าเขาไปทำงานต่างจังหวัดนะครับแล้วเขา กลับมาที่นี่ไม่ได้นะครับนะ เขาบอกว่าเขาเอาทีวีมาทำผมนะครับผมก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะแล้วคุณไปต่างงานต่างจังหวัดแล้วคุณกลับมาไม่ได้แล้วคุณจะโทรบอกผมทำไม ทำไมคุณไม่ไปโทรไปบอกญาติคุณว่าคุณกลับมาไม่ได้ ประมาณว่าน่าจะประมาณ อ่าจะจะจะยืมตังค์ให้ผมโอนให้หรือเปล่านะครับ นะ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงอ่า ที่ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็น เป็นลูกค้าจริงๆหรือเปล่านะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ ถามอะไรมากมายนะครับคือผมก็ ไม่ได้ตอบตกลงอะไรเขาครับเขาก็วางสายไปนะครับนะ คือมันก็ไม่น่าจะเกี่ยวใช่ไหมถึงเขาจะเป็นคนลูกค้า กับเราจริงๆนะครับนะ ก็ไม่ ถามว่าจะมายืมเราตังเราได้ไหมแล้วเราจะรู้ไหมเขาคือใคร เราไม่เคยเห็นหน้าค่าตากันมาก่อนหรืออาจจะเคยเห็นหน้าแล้วเป็นลูกค้ายืมตังก็ได้ด้วยหรือนะ อาจจะยืมกันได้ครับร้อยสองร้อยนะครับนะ ไม่มีจริงๆก็ให้กันได้แต่ว่านี่ใครก็ไม่รู้นะครับ ลองลอง <laughs> ผมก็ว่ามันแปลกๆนะแต่ถ้าถาม ขอความรู้อย่างเงี้ยผมให้ได้นะครับแต่ถ้าแค่ยืมเงินนะครับอย่าโกรธกันนะครับผมไม่ให้แน่นอนนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมไม่ให้นะครับไม่ใช่ว่าที่ไม่ไม่ใช่ว่าขี้เหนียวไม่ให้นะครับไม่มีเหมือนกันนะครับผมเรื่องเรื่องคือไม่มีเหมือนกัน อย่ายืมกันเลยนะครับผมนะแล้วก็วิชาชีพ ตัวนี้ก็โดนกวาดล้างไปเยอะนะครับเพราะว่าเนื่องจากสงครามไม่ใช่สงครามนี่ที่ความขัดแย้งระหว่างชายแดนนะครับไทยครับไทยกับกัมพูชานะครับนะ ก็ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่อยู่ฝั่งปอยเปตหรือฝั่งทางกัมพูชาก็โดนกวาดล้างไปเยอะใช่ไหมมันก็ตรงนี้มันก็เงียบๆกันไปนะครับ แต่อันนี้ผมผมคาดว่าอาจจะเป็น จริงๆก็ได้นะครับหรือไม่จริงก็ได้นะครับเพราะว่าเบอร์โทรผมนี่ใครใครใครก็มีได้ใช่ไหมนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราปักหมุดไว้นะครับไปปักหมุดไว้ที่ไหนสักที่หนึ่งแล้ว เป็นร้านบริการ ทั่วๆไปเนี่ยไงเราก็ต้องมีเบอร์โทรอยู่แล้วใช่ไหมเบอร์โทรเราก็ต้องติดไว้อยู่แล้วนะครับชื่อเราก็มีอยู่แล้วนะครับแต่เราอาจจะไม่ได้ใส่ชื่อจริงไว้ใช่ไหมอาจจะเป็นชื่อเล่นนะครับ เพราะว่ามันก็ตามชื่อช่องผมเลยใช่ไหมครับเวลาเราปักหมุดร้านเราไว้เองเนี่ยนะครับอันนี้คือสำหรับ ร้านซ่อมทั่วๆไปนะครับบางทีเราเราก็ปักหมุดร้านเราไว้ใช่ไหมว่าร้านเราคือร้านอะไรฮะ รับซ่อมอะไรนะครับเวลาเขาเข้ามาเห็นเขาเห็นเบอร์โทรเรานะครับ เขาก็เห็นชื่อเราใช่ไหมสมมติเราเขารู้จักชื่อเราหรือ ชื่อเรามันเป็นชื่อร้านนี่ครับนะเขาก็อาจใช้ ใช้ช่องทางนี้ในการมา ทำการ โกหกเรานะครับนะโดยการที่จะขอยืมเราแบบนี้ครับคือไอ้ผม เคยทีมซ่อมกับกับพี่นะอะไรประมาณนี้ครับคือทวงบุญคุณก่อนอันดับแรกนะครับเป็นเป็นสไตล์เลยแหละครับจากนั้นก็บอกว่าเนี่ย เขามีความเดือดร้อนนะว่าเขาไปทำนี่หรือว่าลูกหมาตกน้ำอะไรขาเจ็บอะไรเงี้ย <laughs> ให้ช่วยอะไรสักหน่อยนึงอะไรประมาณนั้นแหละครับนะ คือเขาก็บอกว่าเขาทำงานอยู่ต่างจังหวัดนะครับพอดีมาแล้ว เกิดเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วไม่มีตังค์เติมน้ำมันอะไรประมาณนั้นแหละครับนะ แล้วเขาติดต่อญาติเขาไม่ได้แต่เขาติดต่อผมได้นะครับผมก็งงนะครับ คือ อ่าด้วยความเป็นจริงแล้ว คือผมไม่ใช่ คือเราไม่ไม่สามารถที่จะไปช่วยเหลือใครได้หรอกครับผมนะครับในกรณีแบบนี้นะครับเพราะว่า นะเงินทองก็หายากนะนะครับแต่ถ้ารู้จักกันก็เป็นไปได้นะครับที่จะให้ยืมได้นะครับแต่ว่าอันนี้ไม่รู้จักเลยนะครับ ผมก็บอกว่าพี่จะปรึกษาอะไรก็เชิญได้เลยครับแต่ถ้าเป็นเรื่องเงินก็ ขอผ่านนะครับวางสายอย่างเร็วนะครับต้องขออภัยนะครับถ้าใครจะโทรมายืมตังค์ผมมันไม่มีนะครับนะแต่ถ้าเอามาให้ผมเอานะครับผมนะครับ คือเราก็ต้องแลกมาด้วย อ่าอุ้ยมันปาไปห้านาทีแล้ว ช่างมันนะครับครับคุยให้ฟังนะครับสนุกสนานนะครับผมนะครับใคร ไม่อยากฟังก็กดข้ามๆไปนะครับผมนะอาการเสียตัวนี้นะครับ ลืมเลยเนี่ย <laughs> อาการเสียคือเปิดไม่ติดนะไฟไม่เข้าไฟแดงไม่ขึ้นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเสียบปลั๊กให้ดูนะครับ เปิดเลยนะครับ ไฟตรงนี้ไม่ขึ้นนะครับ ลูกค้าบอกว่ามันดังเป๊ะอยู่ข้างในนะครับอุ้ย ช่างมันไม่ต้องดูก็ได้ครับวัดไฟเอานะครับ ในที่นี้นะครับผมจะทำการ ใช้มิเตอร์เข็มนะครับ มิเตอร์เข็มตัวนี้ผมซื้อมาเป็นมิเตอร์ ซันซันว่าซันว่าปลอมนะครับตัวนี้นะครับเป็นซันว่าตัวซันพระอาทิตย์นะแต่ถ้าเป็นซันว่าจริงจะเป็นตัว A นะตรงนี้นะตัว U เนี่ย อันนี้ซื้อมานะครับ มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมนะ แต่นะครับ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะครับสเกลตรงนี้เสียนะครับมันไม่ขึ้นเห็นไหมครับ ผมยังไม่ได้ทำเลยนะครับไม่รู้มันเกิดจากอะไร แล้วก็ อ่าสเกล ดี ซี โวลต์เนี่ยมันมีปัญหานะครับ มันมีปัญหาคือเวลาเราวัด อ่า ดี ซี ที่มี ripple เนี่ยมันจะเพี้ยนนะครับนะ จะเป็น ดี ซี ที่มันเรียบๆมันไม่เพี้ยนนะครับแต่ถ้ามี ripple มี เอ ซี เข้ามากวนเนี่ยมันจะวัดเพี้ยนไปเลยนะครับ อ่า <coughs> รู้สึกว่าบริษัทออกแบบมาผิดนะครับ อ่าในลายฝั่ง เอ ซี ตัวนี้มันจะมีลายหนึ่งลายนะผมเคยแกะดูนะมันจะหายไปหนึ่งลายนะครับแล้วก็ลายนั้นมันจะมีไดโอดต่อลงกาวอยู่นะครับต่อลง ในวงจรเขาอยู่นะครับมันหายไปหนึ่งหนึ่งลายนะครับ เราสามารถที่จะทำการเจาะรูแล้วก็ใส่ลายตรงนั้นเพิ่มไปได้นะครับผมก็เคยทำอยู่บ่อยๆนะครับ เดี๋ยววันไหนผมไปทำคลิปให้ดูนะครับสำหรับคนที่ใช้มิเตอร์ อ่าซันวาสามหกหนึ่ง ที อาร์ นะครับ วาย เอ็กซ์ สามหกหนึ่ง ที อาร์ นะครับ ตัวนี้มันจะมีสเกล ที่ต้องการด้วยครับเนี่ย ศูนย์จุด สองจุดห้า นะครับแล้วก็มี ดี ซี สองจุดห้า เนี่ยแล้วก็จะมี สเกลเล็กๆเนี่ยมัน ผมชอบใช้รุ่นนี้นะครับนะตั้งแต่สมัยเรียนมาแล้วนะครับก็ใช้รุ่นนี้มาตลอดนะครับคือรู้สึกว่าเราใช้แล้วมัน มันคุ้นมือนะครับผมนะ อ่ะต่อมานะครับให้ตั้งสเกลไปที่ห้าสิบโวลต์นะครับไปวัด ดี ซี output เลยว่ามันออกหรือเปล่านะครับ เปิดสวิตช์ปุ๊บวัดเลยครับ ไม่ออกนะครับ ไม่ออกนะครับ ไม่ออกสักชุดเลยนะครับ เขาบอกว่ามันดังเปี้ยนะครับ ดังเปี้ยเนี่ยมันก็มีเป็นไปได้นะครับนะ ว่า อ่า power supply มันช็อตไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จากที่ผมสังเกตด้วยสายตาแล้วนะครับ มันไม่เห็นมันมีอะไรระเบิดนะครับเนี่ย ปกติถ้ามันดังเปี้ยเนี่ย MOSFET ตัวนี้มันจะเสียช็อตนะครับแล้วก็ R ตัวเนี้ย R shunt เนี่ยที่ต่อขาซอสของ MOSFET ลงกาวนะครับ มันจะแตกมานะครับนะ อ่าตัวนี้ก็ไม่แตกตัวนี้ก็ไม่แตกนะครับเนี่ย หรือฟิวขาดเฉยๆก็ได้นะครับแต่ว่าโดยมากไม่เหลือแล้วมันจะแตกด้วยนะครับแต่นี้ไม่เห็นมันจะแตกเลยสวยๆเลยครับผมก็ว่าเอ๊ะมันไม่น่าจะเสียนะครับ เดี๋ยวเราค่อยวัดกันว่ามันเสียไหมนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็ลองทำการวัดไฟ อ่า C ตัวใหญ่นี้ก่อนนะครับ C ตัวนี้จะมีแรงดันไฟประมาณสามร้อยสิบโวลต์นะเราลองวัดดูก่อนนะครับอย่าเพิ่งเอามิเตอร์ไปวัดโอห์มนะมิเตอร์จะพังนะครับนะมิเตอร์จะพังเพราะว่า ถ้าเกิดว่ามันมีไฟเข้ามาแล้วมันไม่ทำงานเนี่ยมันจะมีไฟค้างที่ capacitor ตัวนี้นะครับ ก็คือมีไฟสามร้อยสิบโวลต์เลยนะครับมิเตอร์ตั้งโอห์มไปวัดนี่แตกเติมเลยนะครับมิเตอร์ได้ใหม่ๆก็จะพังนะครับผม นะต้องระวังนิดนึงนะครับ ให้เราทำการวัดเลยนะครับ ตั้งสเกลไหนก็ได้ครับ สเกลหมายถึงว่าสเกล ดี ซี ไหนก็ได้นะครับ เราแค่เขี่ยๆดูนะครับ ว่ามันขึ้นไหมนะครับ หรือมันสวิงอะไรไหมนะครับ ถ้าไม่ขึ้นแสดงว่ามันไม่มีไฟนะครับ เราก็ทำการ discharge มันทิ้งอีกทีนะครับเผื่อป้องกันนะครับ เผื่อมิเตอร์เราตั้งสเกลผิดหรือสายมันหลวมมันหลวมเงี้ยเราก็เอาเอาสายไฟเนี่ยมาเขี่ยช็อตไปเลยนะครับช็อตให้มันหายไม่แน่ใจว่าเป็นเป็นศูนย์โวลต์เลยนะครับเนี่ยผมเขี่ยเหมือนว่าเอาสายมิเตอร์เนี่ยไขว้กันแล้วบวกกับลบชนกันเลยนะครับ ทีนี้ก็ตั้งสเกลไปที่ ย่าน คูณหนึ่งนะครับนะคูณหนึ่งนะครับ หรือเรียกว่าอีทีไว้ R คูณหนึ่งนะครับ ทำการ zero นะครับ zero zero ชนกันเนี่ยครับ ถ้ามันขึ้นอย่างเงี้ยแสดงว่ามันช็อตนะครับนะก็ทำการนะครับ วัดโอห์มนะครับวัดคร่อมตัว capacitor ตัวนี้เลยก็ได้นะครับ เพราะว่าเราเอาไฟออกไปแล้วนะครับ นะแล้วก็วัด นี่ครับวัดปุ๊บเนี่ยครับ ต้องขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งนะ ถ้าขึ้นสองครั้งแสดงว่า มันช็อตไปแล้วนะครับ นี่แสดงว่ามันปกตินะครับ มันขึ้นแค่ครั้งเดียวนะ เนี่ย อ่า แสดงว่า โอกาสที่ MOSFET จะเสียเนี่ย ไม่น่าจะเปลี่ยนไปได้แล้วครับ ผมวัด R shunt ทั้งสองตัวนะครับ ขึ้นนะครับ R shunt จะมีค่าโอห์มต่ำๆนะครับ คือ อ่านี่ผม zero ก่อน ตั้งสเกลให้มัน adjust ให้มันเป็นศูนย์นะครับ โอห์มมันจะต่ำตัวนี้จะประมาณ ศูนย์จุดสามสามหก นะครับ ขึ้นปกติเลยนะครับ ตัวนี้ ศูนย์จุดสองสอง นะครับ ปกตินะครับ ผมจะวัด drain source นะครับ drain source ผมจะเอาสายสีดำไว้ตรงขา drain นะครับอ่าไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็กลับมันต้องขึ้นครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ย ขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งปกตินะครับ แสดงว่า MOSFET สองตัวนี้ไม่ได้ช็อตนะครับ MOSFET สองตัวนี้ทำหน้าที่ขับนะครับ ขับอ่าไฟชุดแรกกับวงจรขับหลอด black light นะครับ มันจะแยกกันนะครับ วงจรขับหลอด black light ตัวนี้จะใช้วงจร flyback converter ในการทำงานนะครับนะ วงจรตัวนี้อ่าบางทีก็เป็น อ่าบางช่างถ้าเกิดว่าไม่ค่อยเขาเรียกว่าไม่ค่อยที่จะเข้าใจวงจรขับหลอด black light ที่เป็นลักษณะแบบนี้ บางทีมันเจอการแบบอาการเปิดขึ้นมาติดแล้วดับเงี้ยก็จะงงนะครับนะ ซึ่งก็เวลาเราศึกษาอะไรก็ศึกษาให้มัน เข้าไปลึกๆหน่อยครับนะวงจรขับหลอด black light มีตั้งหลายรูปแบบนะครับ อืม มีทั้งวงจร boost นะครับ ที่เป็นวงจร boost converter แล้วก็มีวงจร อันนี้เป็น flyback นะครับ แล้วก็จะมีอีกแบบนึงเป็น half bridge converter นะครับนะที่เป็นวงจร อ่ามี MOSFET ทางด้าน อ่า กาวร้อนเนี่ยจะมี MOSFET low side กับ high side หรือ low drive กับ high drive ที่เขาเรียกกันนะครับ มันจะมีสองตัวนะครับ ตัวนี้มันเป็นวงจร flyback converter นะนะครับ ก็ ต้องศึกษาไว้ดีๆนะครับ อันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างเฉยๆนะ วงจรมันไม่มีอะไรเสียนะครับ ไม่มีอะไรช็อตนะ เพราะว่าถ้ามันช็อตในวัดอย่างเงี้ยมันจะขึ้นเป็นแดงๆเรียบร้อยแล้วครับแต่นี่มันไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้ามันช็อตมันไม่ขึ้นเป็นแบบอม นี่แหละมันขึ้นเต็มๆเลยครับ ทีนี้นะครับ เมื่อทางด้าน Input มันไม่ได้ C ไม่มีอะไรช็อตนะครับ เราลองวัด ทางด้าน Output อยู่ดินะครับ มันช็อตไหมนะครับ ก็วัดที่หัวไดโอดได้เลยนะครับ นี่ไม่ไม่ช็อตนะครับ ถ้าช็อตมันก็จะขึ้นแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยไม่ช็อตนะครับ อันนี้ล่ะ ไม่ช็อตนะครับ แต่วงจรตัวนี้จะต้องทำงานทีหลังนะครับ step การทำงานก็คือ หม้อแปลงตรงนี้นะครับจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ออกมานะครับ ที่ไดโอดตัวนี้นะครับ จากนั้นก็เลี้ยงเจ้า ซี พี ยู นะครับ เลี้ยงวงจร step down ต่างๆนะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อมันทำงานได้แล้ว มันจะสั่ง on นะครับ on เสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะมีไฟส่วนหนึ่งเนี่ยวิ่งผ่าน opto นะครับ วิ่งคำสั่งจะวิ่งผ่าน opto coupler ตัวนี้นะครับ มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ นี่นะครับ opto ตัวหนึ่งจะทำหน้าที่คุมแรงดันไฟ สิบสาม โวลต์นะครับนะ ร่วมกับ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ พี ดับเบิลยู เอ็ม ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ มันเวลามันเสียเนี่ยมันจะเป็นเบอร์แปลกๆนะครับนะ เป็นเบอร์แปลกๆนะครับ ที่ผมใช้บ่อยๆนะครับ ผมจะใช้เบอร์ โอ บี นะครับ โอ บี สองสองเจ็ดสามนะจดไว้ก็ได้นะครับสำหรับคนที่กำลังซ่อมอยู่นะครับนะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์เดียวกันนี่แหละนะครับนี่นี่นี่ โอ บี สองสองเจ็ดสามนะครับนะ เอามาทดแทนได้นะครับ ทีนี้การทดแทนเนี่ยบางตัวเนี่ย จะทดแทนเข้าไปโดะๆเลยนะครับ ไม่ได้นะครับ อ่าถ้ามันถ้ามันเป็นเบอร์เดียวกัน หรือมันเป็น body ลักษณะแบบเดียวกัน หรือไม่ใช่หมายถึงโครงสร้างลักษณะแบบเดียวกันนะครับ มันก็จะใช้กันได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นโครงสร้างที่มันไม่เหมือนกันนะครับ หมายถึงว่าบางขาเนี่ยมันใช้งานไม่เหมือนกันนะครับ เราต้องไปดู Data Sheet ของ โอ บี สองสองหกสาม กับ สองสองเจ็ดสาม นะครับ มันจะเบอร์คล้ายๆกันนะครับ มันคือมันเป็นโมดูลที่เป็น โครงสร้างภายในคล้ายๆกันนะครับ ก็ใช้กันได้ด้วยนะครับ โอ บี สองสองเจ็ดสาม หรือ สองสองหกสาม เนี่ย ที่ขาสามมันนะครับ จะต้องต่อ อาร์ ห้าสิบหก เค จนถึง หนึ่งร้อย เค ลงกาวนะครับ บางตัวเนี่ยมันมี C อยู่นะครับ เราต้องเอา C ตัวนั้นออก หรือว่าวงจร บางตัวเขาจะใช้ขาขาสามเนี่ยทำการ detect ไฟ อ่า ดี ซี ทางด้าน input เข้ามาเนี่ย มันก็จะทำงานไม่เหมือนกันนะครับ เราต้องปลดมันทิ้งด้วยนะครับ ยก R มันทิ้งนะครับ ให้เหลือแต่ R ลงกาวไว้อย่างเดียวก็พอนะครับ คือง่ายๆ ไปดูโครงสร้างของวงจร โอ บี สองสองเจ็ดสาม นะครับ เพราะว่า ไอ ซี ตัวนี้สามารถหาซื้อง่ายนะครับ ใน Lazada พวกนี้มันมีนะครับ ใช้งานได้ด้วยนะครับ ผมก็ซื้อมาเก็บไว้อยู่นะครับ เขาขายทียี่สิบสามสิบตัวนะครับ ขายเป็นชุดๆนะครับก็ตัวไม่กี่ตังค์นะครับนะ เราสามารถเรามาเก็บงานได้ แต่ถ้าเราจะไปหาเบอร์ตรงๆของตัวเนี้ย หายากนะครับ ค่อนข้างที่จะหา ไม่ได้เลยแหละครับนะ ต้องเอาเบอร์ทดแทนนะครับ หรือว่าอาจจะมีเบอร์อื่นที่มัน สามารถทดแทนได้เลย โดยที่ไม่ต้องแก้ไขวงจรก็มีนะ ผมเห็นก็เห็นใน อ่ <coughs> ในงานช่างตามกลุ่ม Facebook เนี่ยเขาก็จะมีการบอกวงจรเนี่ยแต่ที่ผมใช้คือ โอ บี สองสองหกสาม กับ สองสองเจ็ดสาม เนี่ยผมใช้เป็นประจำนะครับ นะ ขาอื่นมันตรงกันหมดนะครับเช่นขา ขาหนึ่งเนี่ยเป็นขากาวนะครับขาสองเป็นขา <coughs> feedback แรงดันนะครับ feedback เป็น feedback ควบคุมความถี่นะควบคุม duty cycle นะครับส่วนขาสามเป็น อาร์ ที นะเป็น เป็นการ ตั้งค่าความถี่หรือเปล่าไม่รู้นะครับโครงสร้างมันเขียนว่า อาร์ ที โดยมากที่ผมใช้ผมจะใช้ ห้าสิบหก เค นะครับจนถึง หนึ่งร้อย เค นะครับถ้ามันมี R อยู่เดิมแล้ว หนึ่งร้อย เค เงี้ยผมก็ไม่ใส่นะครับแต่ถ้ามันเป็นค่าอื่นอยู่เงี้ยผมก็จะใส่ R ห้าสิบหก เค หกสิบแปด เค อะไรเงี้ยถ้าผมมีผมก็ใส่ไปนะครับก็ทำงานได้ปกตินะครับ ส่วนขาสี่นะครับขาสี่จะเป็น feedback กระแสนะครับ อ่ามันจะไปจับตรง R shunt นะครับตรง R shunt ของขาซอสนะครับของขาซอสตัวนี้ขาซอสตัวนี้จะมี R shunt ตรงนี้นะมันจะ feedback ตรงนี้ผ่าน R สี่ร้อยเจ็ดสิบ เค จนถึงเอ้ยสี่ร้อยเจ็ดสิบ โอห์มจนถึงห้าร้อยโอห์มนะครับนะจนบางตัวก็ใส่ หนึ่ง เค นะครับก็ที่ผมใช้ย่านๆนี้ก็ใช้ประมาณสัก สี่ร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยสิบแล้วกันสองร้อยสิบจนถึง หนึ่ง เค แล้วกันนะครับก็เลือกๆเอานะครับ อ่าส่วนขาห้านะครับขาห้าจะเป็น ไฟเลี้ยงนะครับนะไฟเลี้ยงประมาณ สิบสองถึงสิบแปดโวลต์เนี่ยโดยประมาณอย่าให้มันสูงมากครับ สิบสองถึงสิบห้าแล้วกันนะครับอย่าให้มันสูงมากนะครับเพราะว่า ไอ ซี ตัวนี้อาจจะรับสเปคสูงไม่ได้นะครับเวลาเราเอามาทดแทนถ้าเป็นวงจรอื่นอาจจะต้องหา Zener มาใส่ถ้าเป็นตัวเดิมมันไม่ต้องนะครับนะ ส่วนขาหกนะครับขาหกเป็น output นะ ไอ ซี ตัวนี้นะ เราสามารถไปเปิด data sheet ดูตามได้นะครับขาหกมันจะไปวิ่งไปเข้าที่ขา gate นะครับขา gate ของ MOSFET นะครับผ่าน R อ่าสี่สิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยโอห์มนะครับนะโดยการอาจจะมีวงจร อ่าเขาเรียกวงจร discharge gate ด้วยนะครับนะอาจจะมีไดโอดหรือมี R thyristor ชนิด พี เอ็น พี ต่อลงกาวอยู่นะครับในขา gate แล้วแต่การจัดวงจรนะครับนะ วงจร switching ที่การขับขา gate มันก็จะมีสองรูปแบบนั่นแหละครับผมนะครับโดยการใส่วงจรขยายกระแสนะครับ วงจร totem pole เข้าไปที่ขา gate หรือว่าเป็นวงจร discharge gate นะครับเพื่อให้สัญญาณตัวนั้นอ่ะมันทำการ discharge gate ได้อย่างรวดเร็วนะครับอันนี้ผมไม่ขอรายละเอียดในการเขียนวงจรให้ดูนะแค่อธิบายให้ฟังนะครับ <coughs> ทีนี้นะครับเมื่อเรารู้แล้วนะว่า output ของเราเนี่ยมันไม่ได้ช็อตนะครับนะไม่ได้ช็อต มันต้องจ่ายไฟได้ทีนี้มัน เมื่อกี้เราวัดไฟยังวัดแล้วใช่ไหม ไฟมันไม่ได้ออกนะครับมันไม่ได้ออกก็แสดงว่าวงจรชุดแรกตรงนี้มันยังไม่ทำงานเลยนะครับ ก็คือวงจรชุดนี้จะต้องทำงานก่อนนะชุดนี้เนี่ยชุดนี้มอบมอบ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม ตัวนี้นะครับมันจะมีสองตัวใช่ไหมไอตัวนี้เอามาขับ MOSFET ตัวนี้นะครับ แล้วก็ MOSFET ตัวนี้ก็ขับขับมาแปลงลูกนี้พอมาแปลงลูกนี้ก็จะจ่ายมาเป็นสิบสองโวลต์ตัวนี้เลี้ยงวงจรนะครับเลี้ยงเมนบอร์ดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยสิบสองโวลต์นะครับ เอามาทำเป็นวงจร สามจุดสาม เอามาทำเป็นห้าเอาไปทำเป็น หนึ่งจุดแปด เลี้ยง ซี พี ยู ทั้งหมดนี้นะครับ เมื่อมันทำงานได้แล้วนะครับ มันจะมีคำสั่ง power on นะวิ่งผ่าน opto coupler ตัวนี้เนี่ย จากนั้นมันจะจ่ายไฟนะครับที่มันสร้างมาจากนี้ ออกไปเป็นไฟเลี้ยง ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม ของตัวนี้นะครับ เนี่ย ไอ ซี ตัวนี้นะครับ เพื่อเอาไปทำวงจรขับ backlight อีกทีนะครับผม backlight ก็จะมี ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม ตัวนี้แล้วก็ MOSFET ตัวนี้แล้วก็หม้อแปลงลูกนี้แล้วก็ไดโอดตัวนี้แล้วก็จะไปขับ หลอด backlight นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราซ่อมเนี่ย เราไม่ได้มั่วแล้วเราต้องซ่อมชุดนี้ให้มันออกก่อนนะครับชุดนี้ไม่ต้องไปสนใจเพราะเราวัดแล้วมันไม่ช็อตก็มันไม่เกี่ยวนะครับยังไงเราก็ต้องให้มันมาที่ตัวนี้ก่อนนะครับนะแล้วก็ไฟที่มันใช้สร้างก็คือไฟสามร้อยสิบโวลต์ก็คือตำแหน่งนี้นะครับ เราต้องทำให้ไฟตรงนี้มาก่อนว่าสามร้อยสิบโวลต์มันจะมาไหมนะครับ อ่ะลองอีกทีนะครับตั้งสเกล เราจะวัดสามร้อยสิบโวลต์เนี่ยเราต้องตั้งสเกลไปที่เท่าไหร่ อ่าตั้งไปที่สองร้อยห้าสิบได้ไหม เต็มสเกลตัวนี้จะถึงจะสองร้อยห้าสิบใช่ไหมเนี่ยเต็มสเกลเนี่ยจากศูนย์เนี่ยศูนย์นะครับห้าสิบร้อยร้อยห้าสิบสองร้อยสองร้อยห้าสิบนะครับถ้าเราจะวัดสามร้อยสิบโวลต์เราตั้งสองร้อยห้าสิบ ไม่น่าได้เพราะมันล้นสเกลมันก็จะเลยไปตรงนี้ใช่ไหมนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องตั้งสเกล หนึ่งพัน นะครับเพราะว่าเราจะวัดไฟสามร้อยสิบโวลต์นะครับนะเต็มสเกลก็คือ หนึ่งพัน แต่ในที่นี้สเกล หนึ่งพัน มันไม่มีนะครับมันไม่มีคำว่า หนึ่งพัน นะครับเขาก็จะใช้สเกลนี้แทนนะครับ สองร้อย สี่ร้อย หกร้อย แปดร้อย หนึ่งพัน นะครับนะ สองร้อยนะครับหนึ่งร้อยก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหมหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย พันนะครับเพราะฉะนั้นเวลาสามร้อยก็อยู่ประมาณนี้สองร้อย สามร้อย สามร้อยกว่าๆก็อยู่ประมาณนี้ใช่ไหมนะครับเดี๋ยวเราวัดกันว่า <coughs> มันมีที่ capacitor ตัวสีดำๆนี้ไหมนะครับ ตรงนี้มันไม่มีแน่นอนแล้วนะครับ จะกินหมูไหมเนาะนะครับคลิปนี้อาจจะจบเร็วนะครับ ทำการเปิดครับ เดียวหรือเปล่าไม่รู้นะจะเป็นชั่วโมงหรือเปล่า ไม่มีมานะครับเงียบกริบนะครับ เนี่ยไม่มีมานะครับ <coughs> เดี๋ยวลองตั้งสเกลวัด เอ ซี สองร้อยสิบเข้ามาสายไฟขาดหรือเปล่า ตั้งสเกลนะครับผมจะวัด เอ ซี นะ ตั้งสองร้อยยี่สิบว่าจะวัดสองร้อยยี่สิบนะมาไหม นี่มาอยู่นะครับ สองร้อยสิบเข้ามาสายไฟไม่ได้ขาดนะครับบางทีลูกค้าบอกว่าพี่ เครื่องเปิดไม่ติดสายไฟขาดหรือเปล่านะครับ บอกได้เลยนะทีวีรุ่นใหม่ๆสายไฟขาดยากนะครับ สายไฟหลุดสายไฟหลวมไหมน็อตหลวมไหมจุดกระจี้หลวมไหม ฝันครับไม่ค่อยหลวมนะครับถ้าทีวีไม่เกินสิบปีนะมันจะหลวมยากนะครับ <coughs> นะครับ ทีนี้ก็เหลืออะไร ไฟตรงนี้ไม่มีนะครับ ไฟสามร้อยตรงนี้ไม่มีแต่ไฟสองร้อยสิบตรงนี้มี ก็จะเหลือแค่อะไรครับ เหลือแค่ชุด rectify ของมันแล้วก็ชุด line filter นะครับนะ ชุด line filter นะครับ เราชักเป้าก่อนนะครับ วัดอีกทีหนึ่งว่าค้างหรือเปล่า ว่ามีไฟเข้ามาหน่อยๆนี่ มันเข้ามานิดนึง หรือเสียไปนานไฟเข้ามาได้ไงเฉยเลย ลองวัดโอห์มดูครับผมจะตั้งสเกลผมอธิบายลองวัดโอห์มดูนะครับว่า ไฟนะครับเข้ามาถึงตรงไหนแล้วนะครับนะเราตั้งสเกลวัดโอห์มไปนะครับ <coughs> วงจรสองร้อยยี่สิบตัวนี้นะครับมันจะต้องวิ่งผ่านฟิวส์ตัวนี้คือฟิวส์นะวิ่งผ่านฟิวส์เสร็จปุ๊บมันจะวิ่งผ่าน line filter ตัวนี้วิ่งผ่านนี้ จนมาหาไดโอดนะครับไดโอด bridge นะครับไดโอดตัวนี้นะครับ ไดโอด bridge ก็คือเนี่ยหนึ่งสองสามสี่นะครับ มันจะมีคู่หนึ่งนะครับ ที่ต่อเป็นไฟลบแล้วจุดคู่หนึ่งเป็นต่อเป็นไฟบวกนะครับเราก็สามารถวัดได้นะครับนะ เนี่ยวัดดูนะครับเนี่ยตัวนี้เป็นหันหัวไปทางนี้ตัวนี้แอโนดตัวนี้คาโทดนะครับนะคาโทดชนกันจะเป็นบวกนะครับเห็นไหมครับ บวกทางนี้จะวิ่งเข้าขาขั้ว C บวกนะครับถึงไหมถึงนะครับเนี่ย ไม่ถึงตัวนี้นะจะถึงขั้วนี้นะ อ่าอีกตัวหนึ่งนะครับคาโทดออกแอโนดนะตัวนี้จะเป็นไฟลบนะครับมันก็จะถึงกันนะครับนี่เนี่ยเนี่ย หลังจากนั้นมันก็จะวิ่งไปหาซีขั้ว C ไฟลบแล้วก็ไปวิ่งไปขาขาซอฟทุกตัวเลยเนี่ย ขึ้นนะครับดูจากเข็มมิเตอร์นะครับ เนี่ยขึ้นนะครับแสดงว่าขั้วนี้เป็นขั้วลบนะครับ อืมเพราะฉะนั้นมันถึงหมดแล้วนะครับ จากนั้นอีกด้านหนึ่งมันจะเหลืออีกด้านหนึ่ง เอ ซี มันเข้านะครับจะมีชุดหนึ่งที่มันถึงกันเนี่ยถึงกันนะครับ อันนี้ถึงกันนะแสดงว่าไอ้จุดเนี้ยมันจะวิ่งออกไปผ่าน line filter แล้ววิ่งไปหาสาย เอ ซี นะครับเราก็วัดดูนะครับ อ่ามาถึงขั้วไหมนะครับ ไม่ถึงเลยนะครับนี่ อาจจะเป็นฟิวส์ขาดก็ได้นะเนี่ยไม่ไม่ถึงนะครับอีกตัวหนึ่งล่ะ นี่ก็ไม่ถึงนะครับ แสดงว่าไม่ใช่ฟิวส์แล้วแหละนะครับฟิวส์มันมีแค่ตัวเดียวนะครับฟิวส์ไม่ไม่ได้ตัดสองลายนะ ฟิวส์มันตัดแค่ลายเดียวนะครับเป็นไปได้ว่า ลายวงจรอาจจะขาดหรือยังอาจจะมีอย่างอื่นเสียนะ เดี๋ยวผมลองดูดิว่ามันมีอะไร ไม่มีอะไรไหม นี่ดำๆอะไรไม่ใช่รอยเมจิก ผมเห็นมันตรงเนี้ยใช่ปะ เนี่ยนะครับ เนี่ยเหมือนจะเจอแล้วนะครับนี่นี่นี่ นี่เลยนะครับนี่เจอไหมครับเห็นไหมครับ นี่ <laughs> ผมเพิ่งเคยเจอนะครับว่า หม้อแปลงไหม้ลักษณะแบบนี้นะหม้อแปลงไอ้หม้อแปลง อ่า วงจรกรองแรงดันกรองความถี่ต่ำวงความถี่สูงออกนะครับเป็นวงจร อี เอฟ ไอ อาร์ เอฟ ไอ นะครับ หม้อแปลงขาดนะครับ หม้อแปลงช็อตนะครับแล้วก็ฟิวขาดน่าจะนะครับ น่าจะจบแล้วเหตุการณ์นี้นะครับ จบแล้ว อย่างอื่นไม่น่าเสียนะครับผมนะกินหมูแล้วงานนี้นะครับนะ ถ้าเกิดว่าไฟ ไฟสามร้อยสิบโวลต์ตรงนี้ไม่มีนะแล้วก็ ไม่มีอะไรช็อตนะผมว่ากินหมูเลยนะครับนะยังไงก็มีอยู่แถวๆนี้นะครับง่ายเลยละครับผม โอเคเดี๋ยวผมจัดการตรงนี้ก่อนเดี๋ยวหานี่มาเปลี่ยนหาฟิวมาเปลี่ยนน่าจะจบหรือเปล่านะครับเดี๋ยวยังไงมาอัปเดตให้ฟังต่อนะครับ ไม่รู้ว่าคลิปนี้มันจะมีประโยชน์กับใครหรือเปล่านะครับก็คือ ดูๆเป็นความสนุกเป็นความบันเทิงนะครับอย่าคิดมากนะครับผม ผมก็ นะสปลกปกฮากันไปนะครับถึงไม่ตลกก็ดูๆกันไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวยังไงมาอัปเดตให้ฟังครับ อ่านี่ครับผมทำการเปลี่ยนออกมาแล้วนะครับ เนี่ยเปลี่ยนออกไปแล้วนะครับใช้ L แล้วก็เปลี่ยนฟิวเข้าไปนะทำการเปิดเลยครับ แตกตุ๊บหรือเปล่า <laughs> นี่ครับ ไฟมาแล้วเห็นไหมครับนะ ตัวนี้ไฟตัวนี้จะยังไม่ออกนะครับเราต้องสั่งมันก่อนนะครับเราต้องสั่ง on ก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งครับ อ่านี่ติดขึ้นมาแล้วนะครับนี่เรียบร้อยนะครับผมนะครับ เซตนะครับถือว่าปิดงานแล้วนะครับผมนะครับ อ่าถ้าเกิดใครสนใจติดต่อสอบถามที่จะมาเรียนกับผมผมก็มีคอร์สสอนนะครับผมนะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะในโปรไฟล์ใน ไลน์ ผมมีใน YouTube มีอยู่นะครับตรงหัวโปรไฟล์นะครับมีไอดง ไอ ดี ไลน์ นะครับสามารถที่จะติดต่อสอบถามเข้ามานะใครสนใจที่อยากจะเรียนซ่อมทีวีนะครับวงจร switching ต่างๆทำงานยังไงเมนบอร์ดทำงานยังไงนะครับ เพื่อเป็นช่างมืออาชีพนะครับผมก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมนะครับ โอเคนะครับถือว่าจบแล้วครับไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับพอจบก็จบง่ายๆนะครับก็มันมีแค่ เปลี่ยนแค่ L กับฟิวนะครับตัวนี้นะครับเสียเวลาตั้งนานในการตรวจเช็คตัวนี้มีสิบสองมานะครับ